สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปเป็นอาทิตย์อีกแล้วเนาะ พอดีช่วงนี้นะคะ ว่างอัดคลิปได้แค่อาทิตย์ละวันเอง แต่ยังไงเดี๋ยวต่อไปจะอัดให้มากขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ คลิปสไลม์โฟมพัตตี้นะ พี่ได้มีการแนะนำตัวไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าก็จะแนะนำตัวกันอีกครั้งนะคะ พี่ชื่อพี่เมย์นะคะ สำหรับน้องๆที่ถามมาหลายๆคนเนาะว่าพี่ชื่ออะไร ก็แนะนำตัวกันอีกครั้งว่าพี่ชื่อพี่เมย์นะคะยินดีที่ได้รู้จักน้องๆทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้กด Subscribe เข้ามาใหม่กดได้ตรงนี้เลย มุมจอด้านขวา อยู่ในเอ่ย ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ยังไงก็ไล่ๆดูคลิปย้อนหลังนะคะ อีกมีหลายๆคลิปเลยที่ทำสไลม์สูตรต่างๆ เข้าไปดูกันได้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำสไลม์กันเลยนะคะ สไลม์ของเราวันนี้จะเป็นสไลม์สูตรน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ คือจะทำออกมาแล้วเนื้อมันจะเหมือนน้ำลายเอเลี่ยนที่เราซื้อเล่นกันนะคะ เนื้อจะเป็นเด้งๆ หยุยๆ ดึงๆ ประมาณเนี้ย อันนี้ นี่ซื้อมาแล้วแต่คนซื้อมาได้ บางคนบอกซื้อได้ห้าบาท บางคนบอกซื้อได้สามบาทก็มี ทำไมมันถูกจังอะ อันนี้ซื้อมาสิบบาท มีนิ้วแถมมาด้วย เนื้อมันจะประมาณนี้ค่ะ เป็นเด้งๆ ดึงๆ เป็นเหมือนน้ำอะ ถ้าใครเคยเล่นจะรู้นะ เนื้อมันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆ แต่ว่ามันจะคล้ายๆกัน ใกล้เคียงกันมากๆ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยเนาะ ค่ะ ส่วนผสมของสไลม์น้ำลายเอเลี่ยนนะคะ ก็จะมีตามที่เห็นนี้เลย อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ ก็อันแรกนะคะ ตัวนี้คือน้ำผสมบอแรกนะคะ อันนี้น้ำเปล่าค่ะ ในถ้วยนี้น้ำเปล่า แล้วก็ตัวนี้กาวน้ำใส เบบี้ออยล์ แล้วก็สีผสมอาหารค่ะ ส่วนใครที่ถามว่าใช้ไม่ใช้บอแรกได้ไหม ใช้ผงศรีจันทร์ผงหอมได้ไหม คือถ้าใช้เป็นผงศรีจันทร์ผงผงหอมมันก็จะไปเหมือนกับ สไลม์พุดดิ้งที่ทำไปแล้วอะค่ะ เพราะว่าสูตรนี้ก็ดัดแปลงมาจากสไลม์พุดดิ้งนะ เพราะว่าถ้าทำแล้วสีมันจะไม่ใส มันจะไม่ไม่เหมือนน้ำลายเอเลี่ยนอะ นั่นแหละค่ะส่วนสีก็ใช้สีอะไรก็ได้ สีน้ำสีโปสเตอร์ที่หาได้ สีอะไรก็ได้เลย เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เตรียมชามผสมเหมือนเดิม แล้วก็ เทกาวลงไป กาวน้ำใส ใช้สามช้อนนะคะ เวลาเราใช้ทำสไลม์นี้ เวลาเราใช้ช้อน เราจะใช้ช้อนตวงที่ เป็นช้อนเดียวกัน คือช้อนขนาดเดียวกันนะคะ ถ้าบอกกาวสามช้อนน้ำสองช้อนก็คือต้องใช้ ใช้ช้อนเดียวกันในการตวงนะคะ หลังจากที่เทกาวลงไป สามช้อนแล้วนะคะ เราก็จะมาผสม สีกัน วันนี้ใช้สีเขียว สีนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นสีน้ำสีโปสเตอร์ แล้วแต่จะหาได้เลยนะ ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องเยอะค่ะ ค่อยๆเท แล้วลองคนดู ค่ะ คนกาวกับสีให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมบอแรกกันค่ะ น้ำเปล่าผสมบอแรกนะ อัตราส่วนก็ แล้วแต่เลย บอแรกช้อนหนึ่ง ปลายช้อนครึ่งช้อนกับน้ำเปล่าหนึ่งถ้วย คือบอแรกไม่ต้องใช้เยอะมันก็มันก็ได้แล้วอะค่ะ เราจะค่อยๆใส่ไป ทีละช้อนก่อน แล้วก็คนนะคะ แล้วก็จะคนไปจนกว่ามันจะจับตัวนะคะ ถ้ามันยังไม่จับตัวดีเราก็ค่อยๆเพิ่มน้ำ บอแรกนะ ค่ะ หลังจากที่เราไปขยำมันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ เนื้อสไลม์ประมาณนี้ ที่บอกว่าแข็งก็คือมันจะมันจะยืดแล้ว มันไม่ค่อยยืดมันจะขาด อันนี้ก็ยังไม่ค่อยแข็งมากนะ แต่มันก็ใช้ได้ ใช้ได้อยู่โอเคค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็ ฉีกสไลม์ออกเป็นชิ้นๆ ลงในชามนะคะ ชิ้นเล็กๆหน่อย จากนั้นนะคะเราก็ จะ เติมน้ำลงไป สามช้อนก่อน หนึ่ง สอง สาม จากนั้นก็ ขยำเลยค่ะ ใช้มือขยำเลย ค่ะหลังจากที่เรา ขยำเนื้อสไลม์กับน้ำให้เข้ากันนะคะ ลองบีบดู บีบดูแบบนี้ ให้เนื้อมันแตกก็จะเป็นอันใช้ได้ค่ะ เพราะว่าสไลม์น้ำลายเอเลี่ยนเนื้อมันจะไม่ค่อยยืดนะ แบบว่าเวลากำอย่างเงี้ยเนื้อมันจะแตก เห็นไหมคะ งั้นเราก็ เห็นว่ามันยังติดมืออยู่ใช่ไหม เราก็เทเบบี้ออยล์ลงไปค่ะ จะใช้เยอะหน่อยประมาณสี่ห้าหยด แล้วแต่ว่ากาวเราเยอะไหม จากนั้นเราก็ขยำอีกรอบนะคะ จนกว่าสไลม์ของเราไม่ติดมือก็จะเป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราไปขยำ เนื้อสไลม์กับเบบี้ออยล์เข้ากันดีแล้วนะคะ พอไม่ติดมือแล้วก็จะได้เป็นสไลม์น้ำลายเอเลี่ยนแบบนี้ เนื้อก็จะดึงๆ แบบนี้นะคะ สูตรนี้มันจะเลอะเทอะหน่อยนะ เวลาทำก็หาอะไรลอง ใช้ชามใหญ่ๆผสมแล้วก็ ไปทำที่ที่มันไม่เลอะเทอะไม่เปื้อนหน่อยนะคะ เพราะว่า เราขยำขยำอย่างเงี้ยมันก็กระเด็นได้นะ ลอง จับขึ้นมานะคะ ก็จะดื้อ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 ประมาณนี้ สูตรนี้นะคะ เนื้อมันจะค่อนข้างเหลวนะ มันจะเก็บได้ไม่นานหรอกค่ะ ประมาณ สองสามวันเนื้อมันก็จะเหลวแล้ว ถ้าเหลวก็ เติมบอแรกก็ได้ เวลาเล่นก็ ใช้เบบี้ออยล์ ถูๆมือหน่อยก็ได้ค่ะ เนื้อมันก็จะเด้งๆดึงๆประมาณนี้ คล้ายๆกับสูตรพุดดิ้งนะ แต่ว่าตัวนี้มันจะสีมันจะใส คือตอนนี้มันยังไม่ใสหรอก เพราะว่ามันจะมีพวกฟองอากาศอะไร เวลาเราคนอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าทิ้งไปสัก วันหนึ่งมันก็จะใสขึ้น ก็จะเด้งๆประมาณนี้นะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ เม้นถามได้นะ ได้ไม่ได้ยังไงก็ เม้นถามเม้นคุยกันได้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย